เชิญหมายเลข 1ที่ช่องบริการ 1ค่ะ เชิญหมายเลข2ที่ช่องบริการ1ค่ะ เชิญหมายเลข1ที่ช่องบริการ2ค่ะ เชิญหมายเลข2ที่ช่องบริการ2ค่ะ เชิญหมายเลข1ที่ช่องบริการ3ค่ะ เชิญหมายเลข2ที่ช่องบริการ3ค่ะ เชิญหมายเลข1ที่ช่องบริการ4ค่ะ เชิญหมายเลข2ที่ช่องบริการ4ค่ะ เชิญหมายเลข1ที่ช่องบริการ5ค่ะ เชิญหมายเลข2ที่ช่องบริการ5ค่ะ เชิญหมายเลข1ที่ช่องบริการ6ค่ะ เชิญหมายเลข2ที่ช่องบริการ6ค่ะ เชิญหมายเลข1ที่ช่องบริการ7ค่ะ เชิญหมายเลข2ที่ช่องบริการ7ค่ะ